แจ็คกี้ฟิชชิ่งครับผม อยากเห็นผมทำคลิปตกปลาเกี่ยวกับปลากระสูบนะครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปลาอะไรอ่ะเฮ้ยกระสูบ โอ้มาแล้วครับปลาโอ้ยได้ปลาแล้วครับโอ้โห กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับอยู่กับผมแจ็คกี้ แจ็คกี้ฟิชชิ่งครับผมสวัสดีครับผมนะแจ็คพาเจ๊ง
โนมันเกลียนกู
ก็นะฮะวันนี้ก็มาตามคำเรียกร้องของใครหลายๆคนนะครับอยากเห็นผมทำคลิปตกปลาเกี่ยวกับปลากระสูบนะครับวันนี้มาแล้วนะฮะมาจัดตกกระสูบกันแล้วไม่รู้ว่าจะได้ไหมในวันนี้นะฮะแต่ขึ้นชื่อว่านะแจ็คพาเจ๊งนะครับผมกูก็ไม่ได้อยู่ดีนั่นแหละครับ <laughs> ก็ตอนนี้นะครับเสื้อของแจ็คกี้นะครับทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแหมสวยงามกันเลยนะนี่นะฮะสำหรับลายเสื้อนะครับผมแหมข้างหลังสวยงามเลย ผมออกแนวสไตล์ให้มันแบบว่าเป็นแมวเอเลี่ยนนะแมวแบบติดเชื้อเดี๋ยววันนี้เราจะมาตกปลากันที่เขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับผมเป็นเขื่อนที่คนนิยมมาตกกันเลยนะแถวแถวนครนายกผมก็มาที่นี่ไม่ค่อยบ่อยมากนะครับมา 2-3 ครั้งเองนะมาเล่นน้ำตกกับครอบครัวแล้วก็เคยมาออกทริปกับเพื่อนมาที่นี่เนี่ยแหละนะแต่ไม่เคยมาตกปลาเลยเพราะตอนนั้นกูยังไม่เข้าวงการ fishing นะตอนนี้เข้าแล้วก็อยากจะลองดูเหมือนกันว่ามันเป็นยังไงต้องบอกเลยนะครับว่าแหมการมาตกกระสูบเนี่ยผมต้องซื้อของเยอะมากๆเลยนะ ของที่เราเอามาในวันนี้นะครับก็จะเป็นรอกกลมนะครับผมชื่อรุ่นว่า Bulus นะครับผม 1510C นะครับผมคันที่ใช้นะครับเป็นของ Aioshi นะครับผมเวท 1-5 นะครับรองรับน้ำหนัก 1-5 กรัมนะครับผมก็ความยาวน่าจะประมาณ 4-5 ฟุตนะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันมันไม่บอกนะครับผมแหมก็นั่งเซตรอกทั้งคืนเลยครับเมื่อคืนนะกว่าจะเซตเสร็จนะ คือผมมือบอลนะครับไปถอดออกนะแล้วเหมือนมัน เกิดอาการอะไรไม่รู้นะครับตีเหยื่อไม่ได้นะครับตีเหยื่อไม่ออกนะครับนั่งเครียดเลยครับผมคือเราต้องตื่นแต่เช้าเพื่อที่จะไปตกปลานะครับผมดันจะต้องมานั่งทำรอกทั้งคืนนะครับเกือบไม่ได้นอนนะครับผมก็สรุปแก้ได้แล้วก็คือมันฝืดนะครับเลย ล้างระบบทั้งอันไปเลยนะตอนนี้ก็ประมาณ9โมงนะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะกัดอะไรนะเพราะว่ากระสูบผมตกไม่เป็นนะบอกก่อนนะผมมือใหม่เลยผมไม่รู้กระสูบมันกัดอะไรกันแน่นะจังหวะเวลาประมาณเนี้ยแต่ผมคิดว่าเดี๋ยวเราจะเดินล่องด้วย spoon ของเราดูก่อนนะครับเราก็จะใช้ micro spoon นะครับ 2.5 กรัมนะครับลองเล่นดูก่อนนะผมก็ยังไม่ชินกับรอกของผมสักทีว่าจะเล่นได้หรือเปล่าจะไหวไหมนะ เนี่ยมันเป็นอะไรของมันก็ไม่รู้นะครับมันไม่ค่อยออกตีไม่ค่อยออก เอาสายขาดเอา เหยื่อกูเหยื่อกูเฮ้ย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 เหยื่อกูเฮ้ย สายขาดเฉยเลยกูตีไปขาดเฉยเลยงงเลยงานหยาบแล้วกูไม้แรกกูก็เจ๊งแล้ว
<laughs> I was acting.
อะไรวะตีอยู่สายขาดเฉยเลย ยังไม่ทันได้ปลาเลยกูก็เหนื่อยแล้วเนี่ยตอนเนี้ยอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเซ็งเป็ดไปหมดเลยกูตอนเนี้ยตีไปไม้แรกปุ๊บขาดกูงงเลยสายขาดได้ไงก็ไม่รู้ อ๋อผมรู้แล้วว่าทำไมผมถึงตีไม่ออก คือผมต้องปรับ spool ให้มันอยู่ตรงกลางหน่อยนะครับแล้วก็ การ cast เหยื่อก็คือไม่ต้องเค้นอ่ะก็คือตีออกไปแบบลื่นๆอ่ะไม่ต้องเค้นมากอ่ะแบบเนี่ยลื่นๆอย่างเงี้ยถ้าไปเค้นเมื่อไหร่ปุ๊บมันจะฟู่เลย เหมือนเราแบบเอาเกินกำลังอ่ะผมลืมไปเลยว่ารอกมันเล็กนะมันแบบว่า ออกแบบมาไม่ได้ให้แบบหวดหนักขนาดนั้นนะ เนี่ยคือตวัดเบาๆมันก็ไปแล้วอ่ะ โอเคครับเดี๋ยวผมจะลองเดินไปข้างหน้าดูนะครับว่าจะมีกระสูบให้ไหมถ้าไม่มีก็ เจ๊งเดี๋ยว search ดูก่อนนะว่ามีคนเล่นแถวนี้หรือเปล่าไม่มีนะครับ น้ำไหลๆอย่างนี้ไม่มีหมายนี้นะฮะเคยมียูทูบเบอร์มาเยือนนะฮะ ยูทูบเบอร์คนนั้นก็ผมไปคอมเมนต์คลิปเขาเกือบประจำเลยนะฮะดูคลิปผมอยู่หรือเปล่านะผมเชื่อว่าดูคลิปผมอยู่นะอยากตกกระสูบด้วยจังเลย แต่ผมไม่ค่อยว่างติดงานเยอะ น้ำลึกอยู่นะครับถ้ามองเผินๆเหมือนไม่ลึกนะแต่ที่จริงลึกมากเลยนะครับ คือ เอามึงลงนรกได้อะง่ายๆเห็นคนบอกกันจริงๆด้วยนะครับว่าเขื่อนเนี่ยเงียบ
พ่อมึง
กระสูบที่เขื่อนเงียบมากนะครับทุกคน หรือไม่ก็มันจะมีอีกหมายหนึ่งนะผมไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงไหนนะครับมันจะเป็นทางน้ำอ่ะที่มันจะเป็นสะพานอ่ะมันอยู่ตรงไหนไม่รู้อยู่ข้างหลังเขื่อนหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะครับวันนี้ผมอยู่หน้าเขื่อน นั่นรอกกูงอแงอีกแล้ว อากาศยิ่งร้อนๆอยู่เดี๋ยวคนจะเริ่มคลั่งแล้วไม่มีตัวนะครับทุกคนมันเงียบเกินไปนะ ผมไม่แน่ใจว่ามันไปอยู่ตรงไหนกันหมดแล้วผมก็เพิ่งตกกระสูบด้วยเลยไม่แน่ใจนิสัยมันนะฮะ อยู่ข้างๆกันเปล่าวะ แต่น้ำมันใสนะถ้าเห็นตัวผมต้องเห็นไปแล้วอะ มีตัวก็ต้องเห็นนะแน่นอน ได้มาเคาะเหยื่อเล่นก็มันดีนะ โอ้กูก็แค่พูดปลอบใจตัวเองไปแค่นั้นอ่ะ โอ้โหตกใจนึกว่าปลากัดเกี่ยวขยะมามันเป็นพวกไอเนี่ยผักในน้ำอ่ะเดินไปเรื่อยๆเผื่อโดน เผื่อเขาจะแอบอยู่นะปลาขอสักตัวหนึ่งก็ยังดีนะฮะออกคลิปหน่อยกระสูบตัวแรกในชีวิตเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปลาอะไรอ่ะเฮ้ยกระสูบ
สวัสดีครับ
กระสูบตัวน้อย
มันค่อนข้างจะอันตรายมันมีความเสี่ยงมากที่สุด
เฮ้ยกระสูบตัวนี้เดียวเองโอ้มันไล่ผมมาเมื่อกี้ นี่ยังอยู่เลย
แต่เราบางทีก็จะไม่พูดเรื่องความเป็นคนตาย
ยังไล่ผมอยู่เลยตัวเล็กนิดเดียวเอง ดุจังวะ เขาดุเลย มองในกล้องไม่เห็นนะทุกคนแต่ผมเห็นมันไล่ผมอยู่เนี่ยไล่กัดอยู่ ตัวเล็กนิดเดียวเอง มึงกัดได้คือมึงคือก๊อดอะเจอแล้วครับผมเจอกระสูบแล้วในสุดผมก็เจอกระสูบแต่ว่าเอามันไม่ได้นะตัวน้อยเกินนะ
ช่วงนี้มันเป็นช่วงฤดูร้อน
<laughs> ไอ้เหี้ยไล่มานะอุ้ยดุอยู่เนี่ย ดุ
มันก็ทำให้สะเก็ดไฟไป
เขาเรียกว่าอะไรนะ จิ้งจอกใช่ไหมจิ้งจอกหรือหมาป่า กระสูบเนี่ยที่เขาเรียกกันอะว่าในน้ำอะไรอย่างเงี้ยมาเป็นฝูงไล่ล่ากัน
ก็ไม่ได้ว่ากัน แต่ถ้าใครนะครับ
ตัวเล็กมากอะตัวประมาณแบบเนี่ยตัวเท่าเนี้ย ตัวเท่า2 นิ้วผมเนี่ยตัวเท่านี้เอง ไล่กัด
คุณภาพก็ดีด้วยนะครับเพราะว่าในเขื่อนของเราเนี่ยก็เน้นย้ำอยู่แล้วเกี่ยวกับเรื่องธรรมาภิบาลที่เรา
ก็ถ้าคลิปนี้ผมไม่ได้กระสูบก็ เสียใจกับทุกคนด้วยนะครับผมแต่กูน่าจะเสียใจสุดครับกูน่าจะเดทอินไซด์กลับบ้านไปคงนอนไม่หลับแล้วก็คงฝันร้ายนะครับเดินทางมาตั้ง100 กว่าโลนะครับเพื่อที่จะมาตกกระสูบแต่ก็ไม่ได้ปลานะครับเสียวกันเลยทีเดียว โอ้ร้อนเว้ยไปเล่นน้ำดีกว่ามั้งเนี่ยเห็นเขาพูดแล้วก็เสี้ยนเหมือนกัน แม่นซะด้วยกูเข้าต้นไม้เฮ้ย แม่นซะด้วยกูจะตีเข้าซุ้มนี้ซะหน่อยเผื่อมีตัวอยู่ โอเค ผมโคตรชอบคอมเมนต์หนึ่งเลยที่เม้นต์ในคลิปผมอ่ะเขาบอกว่าอุปกรณ์พร้อมเหยื่อพร้อมหมายพร้อม ปลาอยู่ไหนไม่รู้
เมียนประดาติเรดยะเนียงปรดิแฮปปี้นิวยะ
มันคือเรื่องจริงปลาอยู่ไหนวะอยากรับรู้ feel อะ feel แบบว่าอัดชะโดแบบเฮ้ย เฮ้ยแบบ ย้ำอีกทีนึงอัดมันเข้าไปอย่างเงี้ยกูอยากจะทำมากเลย ผมให้คำสัญญาทุกคนนะว่าถ้าผมได้ชะโดนะสมมุติว่าชะโดมันกัดนะผมจะไม่แบบว่าย้ำอีกทีนึงโอ้โหนี่กูจะไม่ทำแบบนั้นนะกูจะเอาให้แบบเสียวๆเลยแบบเสียวไหมครับเสียวไหมที่รักอะไรเงี้ยตีไปเสียวๆอ่ะแบบอัดให้น้ำแตกอ่ะเสียวไปเลยแบบอู้เสียวไหมครับอู้เอาบัตเตอร์คัมใส่กูจะทำให้ปลาแบบน้ำแตกกันเลยทีเดียวตัวเมียในท้องกันเลยทีเดียว
คุณเจ็บแน่ เพราะคุณจะต้องเจอของจริง
เดี๋ยวกูไปบ้านแพ้วแล้ว เดือนหน้ามั้งกูไปบ้านแพ้วเพื่อนกูอยู่แถวๆนั้นบอกเดี๋ยวกูไปรับแจ็คเพื่อนเดี๋ยวกูพามึงไปบ้านแพ้วนะไปดำเนินไปตกกระสูบไปตกชะโดกันเพื่อนรอหน้าฝนเข้าสักฝนตกสัก 2-3 รอบอะเพื่อนแบบตกหนักๆเลยนะเดี๋ยวกูพามึงไปตกชะโดตกกระสูบเพื่อน มึงจะให้กูเจ๊งไปถึงไหนนะบางทีกูก็อยากได้ปลาเหมือนกันนะเว้ยแบบอุ้ยอยากได้ feel แบบเท่ๆแบบโอ้มาแล้วครับปลาอุ้ยได้ปลาแล้วครับโอ้โหทำไมคนอื่นเขาตกเขาเท่กันยังวะแบบแคทเหยื่อไปเคาะครับอุ้ยโดนกัดกันทำไมกูตกแล้วกูรู้สึกว่ากูทุเรศยังไง <laughs> กูตกแล้วกูยังไงก็ไม่รู้เดี๋ยวกูอันนี้เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับคนที่จะทำ YouTube เกี่ยวกับการตกปลานะครับผมจะแนะนำอย่างหนึ่งนะครับว่าในยุคนี้มันไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องได้ปลาแล้วครับแบบตกแล้วจะต้องได้ปลาอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยในยุคนี้เราต้องการความสนุกครับผมการทำคลิปไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องครบเครื่องครบทุกอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยสนุกอย่างใดอย่างหนึ่งเช่นถ้ามันฮามันก็ฮาไปเรื่องหนึ่งเลยอะไรอย่างเงี้ยถ้ามันตึงก็ตึงไปเลยประมาณนี้นะครับเราต้องการคลิปที่ดีที่สุดครับเราไม่ได้ต้องการคลิปที่ครบทุกอารมณ์ในทุกวันนี้นะครับในการแบบว่า ทำคลิปนะฮะ YouTube กูติดอะไรเนี่ย สำหรับคนที่กำลังคิดว่าจะทำคลิปเกี่ยวกับตกปลานะครับลองหาสไตล์ของตัวเองดูก่อนนะครับบางคนอาจจะชอบสายตึงบางคนอาจจะติดฮาอะไรเงี้ยอย่างผมมาติดฮา ติดเจ๊งด้วย ทำไปก่อนครับลองดูไปก่อนนะเป็นตัวของตัวเองครับอันนี้เป็นเรื่องจริงนะครับคือคนดูกับ creator เนี่ยนิสัยจะเหมือนกันอย่างเช่นผมเป็นคนแบบว่าติดตลกติดปั่นอะไรอย่างเงี้ยเรื่องเลวร้ายขนาดไหนกูก็ติดปั่นอย่างเงี้ยคนในช่องผมมันก็จะประมาณนั้นอ่ะก็แบบว่าติดปั่นติดกวนส้นตีนอย่างเงี้ยเหมือนกันนะครับต้องเข้าใจกันด้วยนะไม่ใช่ว่าเราเป็นคนกวนส้นตีนอยู่แล้วมีคนมากวนตีนแล้วเราดันโกรธอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ไม่ใช่นะครับเราต้องเข้าใจด้วยว่าเราก็กวนตีนเหมือนกันเขาก็กวนตีนเขาเป็นพวกเดียวกันกับเราอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็มีขอบเขตอะไรประมาณนี้นะครับผมอย่างของผมมันก็มีคอมเมนต์แบบมาดงมาด่าอะไรอย่างเงี้ยผมก็เฉยๆอยู่แล้วนะคือไม่ได้ซีเรียสปล่อยไปนะฮะโอเคครับทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ผมก็คงต้องจบไปแต่เพียงเท่านี้นะมันไม่มีอะไรเลยนะครับวันนี้ปลาไม่ยอมกัดเลยนะครับมันกัดแต่ตอนเช้าๆแล้วตอนนี้ก็ร้อนมากแล้วด้วยนะผมคิดว่าผมจะไปพักผ่อนแล้วนะครับขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับต้องขออภัยด้วยนะที่เอากระสูบมาให้ทุกคนดูไม่ได้แต่ผมจะพยายามหาให้ได้นะครับผมไว้เจอกันใหม่ครับผมไปละ
Deixa sua bunda ardendo. Deixa sua bunda ardendo.
Toma sua safada, fica sua.